หุ่นเชิดนอนฮิต
ขับมังกรจักรวาล
หมอเทวดา
สาวงามหอมหวน
หงนิพพาน
เทพผีดับสูญ
บัวไม้เลื่อนมา
ขับมังกรจักรวาล